สวัสดีครับผมโตรถดีอยากขายนะครับก็คือวันนี้มากับน้องอู่รถดีอยากขายตากล้องสุดหล่อของเรานะครับก็วันนี้ผมยินดีนะครับที่จะนำเสนอรถ Honda HRV นะครับตัวนี้เป็นตัว 2015 เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ตัว E นะครับผม ก็สำหรับตัวนี้ก็สีขาวสวยทั้งคันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้แต่ละมุมเป็นยังไงบ้างนะครับน้องอู่ตามพี่มาเลย โอเค โอเค โอเคเดี๋ยวผมต้องเปิดรถให้เพื่อนๆดูก่อนนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคเปิดรถก็เพียงแค่มีกุญแจแล้วกดปุ่ม นะครับโอเค นะครับ กดปุ่มเสร็จปุ๊บโอเคเดี๋ยวเรามาดูสภาพรถกันนะครับภายในก็นี้นะครับเห็นไหมครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบ นะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม โอเค
พี่โต้ขอดูเม็ดอาร์คอีกทีหนึ่ง
โอเค
โอเคโอเค
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันสภาพภายในนะครับอันนี้เม็ดอาร์คเนาะโอเค dot ครบทุก dot นะ โอเค นะ โอเค ก็ ตรงสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับด้านล่างนะครับ โอเคเห็นไหมเอ่ยน้องอูเห็นไหมซูมนิดนึง นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ก็ยังอยู่ครบเนาะ ฉีกให้ดูเลยเม็ดอาร์ค dot อยู่ครบทุกจุดนะครับ รถคันนี้สวยทั้งคันนะครับก่อนที่จะรีวิวนี่ผมทำการตรวจรถละ โอเคอันนี้ด้านหลังของรถนะครับ โอเค ก็ น็อตครับเห็นไหมครับ สภาพน็อตก็ยังเป็นหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยถลอกของสีไม่มีประแจไขควงขันนะครับ สันของมันเห็นไหมครับเหล็ก2ชิ้นมีเม็ดอาร์ค ตึงไว้อยู่นะครับก็ยังรอยยังอยู่ครบเนาะ ด้านล่างมี ไขควงมีแม่แรงนะครับยางอะไหล่ เดิมๆนะครับจากรถ แล้วก็อ่างล้อก็ยังยางเดิมก็มีรอยซีลนะครับเขียวก็ขาวไข่กานะครับก็ลักษณะก็คือว่ายังเดิมๆอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อครับ มาดูด้านในของรถต่อ โอเคมาดูด้านนี้กันว่าเหมือนเดิมไหม โอเคยังมีรอยอาร์คอยู่นะ ครบนะครับทุกจุดนะเดี๋ยวดูให้ครบทุกบานเลย โอเค ก็อันนี้ก็เอาให้ดูเลย เป็นยังไง นะครับ สรุปนะครับ 4 บานนะครับ ประตู 4 บานก็มี รอยอาร์คครบทุกบานนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น plate น้องอูครับนิดนึงครับ อันนี้ก็จะเป็น plate เรื่องของตัวเลขของ ตัวเลขเครื่องยนต์ นะครับ ยังมีอยู่นะครับ โอเค ภายนอกภายใน เดี๋ยวเราดูภายนอกไปแล้ว เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูภายในกันครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูภายในกัน โอเคครับ เรามาดูข้างในกันนะครับ ด้านในของ HRV ตัวนี้นะครับ ก็ดูเรือนไมล์ของเขาครับ เรือนไมล์คันนี้เราดูไมล์ก่อน ไมล์นี่ไมล์แท้นะครับ ไมล์อยู่ที่ 81,240 โล รถปี 15 วิ่ง 80,000 โล นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะธรรมดาไม่ได้เยอะนะครับ 80,000 ไม่ถึงแสน ก็จะบ่งบอกถึงไมล์แล้วก็จะบอกอุณหภูมิภายนอกรถ แล้วก็เวลา แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเรือนไมล์เกี่ยวกับความเร็ว ด้านซ้ายเป็นรอบเครื่องยนต์นะครับ โอเค อันนี้คือใช้งานปกตินะ แล้วก็ส่วนของพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยปรับ ขึ้นปรับลงเสียงของวิทยุนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็น Cruise Control เนาะเพิ่มความเร็วหรือว่าลดความเร็วในการใช้งาน Cruise Control ตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติ เรือนไมล์พวงมาลัยใช้งานปกตินะครับ มาที่หน้าจอวิทยุครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอวิทยุ ของ Honda HRV เนาะ Honda ก็หน้าจอหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ต่างกัน HRV Accord นะ ก็ถ้าใครใช้ Accord อยู่จะมาใช้ตัวนี้ก็ รูปแบบการใช้งานไม่ต่างกัน ใช้งานเป็นระบบสัมผัสนะครับ ผมกด FA เห็นไหมครับ เสียงก็มีปกติเนาะ โอเค เดี๋ยวปิดเสียงก่อน ด้านล่างครับ เป็นระบบแอร์ เป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลย อันนี้ก็ผมปรับ เราสามารถที่จะปรับเพิ่มลด หรือปรับเป็น auto ก็ได้นะครับ ให้แอร์ทำงานอัตโนมัติ หรือปรับเพิ่มขึ้นของพัดลม เนาะในส่วนตรงนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติ พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือรถรุ่นนี้ก็ยังก็เป็น Push Start นะครับ Start แล้วก็ดับเครื่องด้วยปุ่ม Engine Start Stop นะครับ จุดเด่นของคอนโซลรถ HRV ในเรื่องของแอร์จะเห็นได้ว่ามีช่องแอร์ตรงนี้จุดหนึ่งช่องแอร์ตรงนี้จะเป็นช่องแอร์แบบแถว โอเคก็ใช้งานได้เย็นไหมครับน้องอู
สุดยอดมากพี่
เย็นนะเย็นปกตินะ ก็สำหรับภายในของรถก็จะคอนโซลก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เกียร์ นะครับ เกียร์นี้ก็ใช้งานปกติมีช่องเก็บ แก้วกาแฟหรือว่าขวดน้ำเอาไว้2ช่อง แล้วก็มีที่พักแขนสบายๆเลย แล้วก็ภายในที่พักแขนก็สามารถเก็บของได้นะครับ เล็กๆน้อยๆ ส่วนด้านหลัง ก็เป็นที่นั่งแถว2นะเบาะใหม่เอี่ยม สภาพใหม่กริบด้านหลังก็จะเป็นที่เก็บของนะครับที่วางของ ก็พูดถึงแล้วสภาพเบาะ 95% นะครับ ส่วนภายในนี้ก็ถือว่า คือรวมๆแล้วคือยังใหม่นะครับ ยังมีเสน่ห์ แล้วก็แผงประตูด้านขวาก็เป็นระบบในเรื่องของ เซ็นทรัลล็อกในเรื่องของ กระจกไฟฟ้า เนาะ
พี่โตถามนิดนึงดิพี่ตรงนี้มันคืออะไร
โอเค อ๋อตรงนี้มันคือ
ปุ่มอะไร
โอเคเบรกมือไฟฟ้าโดยปกติในเมื่อก่อนเราต้องดึงนะน้องอู่แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วก็คือเราก็กด
อืม
รถมันก็จะทำการล็อกแบบเบรกมือไฟฟ้าเห็นไหมปุ่มแดงก็จะขึ้นมาที่หน้าจอ หากว่าเราไม่ต้องการใช้ก็เหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดปุ่มลงที่ปุ่มเดิม เบรกมือไฟฟ้าก็จะไม่ทำงานเนาะอันนี้ก็จะแบบก็จะพิเศษนิดนึงนะครับก็ภายในแล้วผมขอสรุปเลยภายใน เรือนไม้แท้นะครับ 81,000 โลพวงมาลัยสภาพพวงมาลัยนี้ก็ไม่มีรอยฉีกนะครับ สะดุดไม่มีสะดุดเลยเรียบเลยแอร์ใช้งานปกติ วิทยุเป็นทัชสกรีนใช้งานปกตินะครับเบาะ 95% ทุกอย่างยังโอเคหมดนะครับแล้วก็กระจกมองข้างไฟฟ้าปรับได้ไฟฟ้าเนาะ กดปิดก็จะปรับปิดอัตโนมัตินะครับก็คือภายในก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันครับโอเคครับไปดูหน้าห้องเครื่องกันน้องอู โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องเครื่องรถคันนี้เป็นยังไงนะครับโอเคน้องอูครับซูมหน่อย โอเค เห็นไหมครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบ รอยอาร์ครอยอะไรนี่ก็ยังอยู่ครบเนาะ โอเค อ่ะ คนเขาชอบดูอะไรกันคนเขาชอบดูหัวน็อตเดี๋ยวเรามาดูหัวน็อตกันครับ รถคันนี้โอเคหัวน็อตก็ หัวน็อตเดิมๆนะครับโอเค โอเคเบ้าโช้คหัวโช้คซอกในยังเดิมๆอยู่นะเนี่ยเห็นว่ามีเม็ดอาร์คอยู่ โอเคคนชอบดูอะไรอีกน้องอูคนชอบดูคานเห็นไหมครับคานเดิม เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับน้องอูซูมนิดนึงซูมนิดนึงครับเห็นไหม
ไหนไหนบอกผู้ชมหน่อยพี่ว่าเม็ดอาร์คคืออะไร
นี่เห็นไหม
เม็ดอาร์คคืออะไร
ยังเดิมๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อืม
โอเค คนก็ชอบดูตรงนี้กันเราก็ต้องซูมให้เขาดูนะครับ
ถามหน่อยพี่เม็ดอาร์คคืออะไรนะ
คือเหล็ก2ชิ้นมันประกอบกันเม็ดอาร์คมันเป็นรอยเชื่อมนะครับถ้าสมมุติว่ารถที่มันเคยซ่อมมาเนี่ยมันจะไม่มีรอยอาร์คที่เรียงกันแบบนี้มันอาจจะเป็นรอยอาร์คที่กระโดดไปกระโดดมาหรืออาจจะไม่สวยอย่างนี้นะครับน้องอู่ โอเคสำหรับรถคันนี้ก็คือผมเมื่อกี้สตาร์ทแล้วก็คือเครื่องเดินเรียบปกติ รอบเครื่องนิ่ง ไม่มีอะไรนะครับ ก็ภายในห้องเครื่องก็คือสมบูรณ์สามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ก็สรุปเลยก็คือสำหรับห้องเครื่องรถคันนี้ก็คือว่าอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ดีนะครับ ที่สำคัญก็คือว่ารถคันนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 587,000 บาทนะครับถ้าหากว่าสรุปก็คือรถคันนี้ก็เป็นรถ Honda HRV เครื่องยนต์ 1.8E ปี 2015 ราคาพิเศษนะครับ วันนี้อยู่ที่ 587,000 บาท หากว่าผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อมาหาเราได้ที่เบอร์ข้างล่างนะครับผมช่องรถดีอยากขายของเราก็ยินดีนะครับ ที่จะนำเสนอรถดีๆ รถที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็รวมถึงรถที่ได้รับความนิยมนะครับ จากผู้ใช้บนท้องถนนมานำเสนอ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ท้ายสุดนี้หากมีอะไรติชมสามารถติชมเราได้ตรงไปตรงมาเลยนะครับผมยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณนะครับ ผมกับน้องอูช่อง
รถดีอยากขายพี่
โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อชมคลิปต่อไปที่เราอัพขึ้นไปยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ